41ครับ ให้เช็คข้อถูกนะ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนุกรมวิธานของพืชครับ ความหลากหลายทางชีวภาพของพวกพืชนะ choice แรกบอกว่ากูดน้ำเป็น monilophyte ที่ใช้เป็นอาหารได้ monilophyte คือกลุ่มไหนครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องมาดูรายละเอียดครับของพวกพืชที่มีท่อลำเลียงครับ vascular plant นะ มาดูแผนผังนี้ครับ แผนผังนี้ครับจะแสดงถึงพวกพืชที่มีท่อลำเลียงครับ พวกพืชมีท่อลำเลียงนะครับขั้นแรกเลยเนี่ยเวลาจะแบ่งครับ แบ่งขั้นแรกเลยคือเราจะแบ่งตามชนิดลักษณะของใบก่อนครับ ก็จะมีใบแบบไลโคฟิลกับใบแบบยูฟิลนะครับ แบ่งอย่างนี้ก่อนนะ พืชมีท่อลำเลียงนะครับ ในม.ปลายเราเนี่ยแบ่งหยาบๆก่อนเลยครับก็คือ แบ่งตามลักษณะของใบครับที่จะมี 2 ประเภทก็คือใบแบบไลโคฟิลกับแบบยูฟิลครับ แบบไลโคฟิลเนี่ยอาจจะเรียกว่าไมโครฟิลก็ได้ครับ ความหมายเหมือนกันนะไลโคฟิลความหมายหมายความว่าไมโครฟิลครับ ส่วนยูฟิลเนี่ยความหมายครับจะเท่ากับเมกะฟิลครับโอเคนะครับเรียกได้ 2 แบบนะยูฟิลเรียกเมกะฟิลก็ได้ ส่วนไลโคฟิลเนี่ยเรียกไมโครฟิลก็ได้ครับ มาดูลักษณะของใบนะครับ ใบเนี่ยครับถ้าเป็นแบบไมโครฟิลเนี่ยลักษณะเราจะดูจากเส้นใบเป็นหลักครับ เส้นใบเนี่ยจะไม่มีการแตกแขนงครับ เส้นใบก็คือส่วนของท่อลำเลียงนะ ท่อลำเลียงที่อยู่บริเวณใบตรงนี้ครับมันจะไม่มีการแตกแขนงครับ อันนี้คือลักษณะใบที่เป็นแบบไมโครฟิลครับหรือว่าเรียกอีกอย่างนึงคือไลโคฟิลนะ พวกนี้เส้นใบครับจะไม่มีการแตกแขนง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบแบบเมกะฟิลครับหรือว่าใบแบบยูฟิลเนี่ยลักษณะครับเส้นใบเนี่ยครับท่อลำเลียงภายในใบเนี่ยจะมีการแตกแขนงครับ หลักๆนะครับแตกต่างกันแบบนี้นะ ถ้าเป็นเมกะฟิลนะครับหรือว่ายูฟิลเนี่ยเส้นใบจะมีการแตกแขนง แต่ว่าไมโครฟิลครับเส้นใบจะไม่แตกแขนงครับโอเคนะครับพอเราแบ่งประเภทของใบเสร็จแล้วเนี่ยครับไอ้พวกกลุ่มที่เป็น vascular plant ที่มีใบเนี่ยแบบไมโครฟิลหรือว่าไลโคฟิลเนี่ยครับเราจะเรียกว่าพวกไลโคไฟครับเรียกว่าไลโคไฟนะ ในม.ปลายเราก็สนใจ 3 กลุ่มนี้นะครับ มีไลโคโพเดียมซีแลกิเนลล่าครับแล้วก็ไอโซเทสครับ พวกนี้นะครับคือ 3 ตัวหลักที่ม.ปลายเราสนใจครับในกลุ่มพวกไลโคไฟไลโคไฟก็คือ vascular plant ครับที่มีใบแบบไมโครฟิลหรือว่าแบบไลโคฟิลนะโอเคนะครับ ต่อมาครับอีกกลุ่มหนึ่งครับพวกที่มีใบแบบเมกะฟิลเนี่ยหรือว่าใบแบบยูฟิลครับเราจะเรียกพวกยูฟิโลไฟครับยูฟิโลไฟนะครับเรียกตามลักษณะของใบมาเลยนะยูฟิโลไฟเนี่ยก็จะมีใบแบบยูฟิลครับหรือจะเรียกว่าเมกะฟิลก็ได้ อันนี้แบ่งเป็น2ประเภทหลักๆครับก็คือดูก่อนว่ามีเมล็ดหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นพวกที่ไม่มีเมล็ดเนี่ยก็เรียกว่าโมนิโลไฟครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเมล็ดครับก็จะเรียกว่าสเปอร์มาโทไฟโอเคนะครับศัพท์ตรงนี้มันจะเยอะนิดนึงนะครับ พยายามกลับไปทบทวนกันดีๆนะครับ ดูแผนผังตรงนี้เนี่ยเป็นหลักไว้ได้เลยครับ แผนผังตรงนี้ยึดตามนะครับที่ม.ปลายเราเนี่ยเอามาถามบ่อยๆครับ ถ้าเป็น euphyllophyte เนี่ยครับมันจะมีการแบ่งนะครับว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีเมล็ดกับกลุ่มที่มีเมล็ดครับ กลุ่มที่ไม่มีเมล็ดเนี่ยก็จะมี Equisetum Psilotum แล้วก็พวกเฟิร์นครับ พวกนี้เป็นพวก monilophyte นะครับ เป็นพวกที่เป็น vascular plant เนี่ยมีใบแบบ euphyll แล้วก็เป็นพวกที่ไม่มีเมล็ดครับโอเคนะครับ ไปไล่ลำดับมาดีนะครับว่าลักษณะของมันเป็นยังไงนะ ขั้นแรกแบ่งดูก่อนครับว่า vascular plant เนี่ยมีใบแบบไหนครับ ถ้าเป็นใบแบบ euphyll เนี่ยครับ ใบแบบ euphyll เนี่ยแล้วไม่มีเมล็ด เราจะเรียกว่าเป็นพวกกลุ่ม monilophyte แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบแบบ euphyll ครับ แล้วก็มีเมล็ดด้วยเนี่ยก็จะเป็น spermatophyte ครับโอเคนะครับข้อนี้เขาถามถึงอะไรครับเขาถามถึงพวก monilophyte ครับ ก็คือพวกที่มีใบแบบ euphyll ครับ หรือแบบ megaphyll เนี่ย แต่ว่าจะไม่มีเมล็ดครับ ก็ยังมี 3 ตัวใช่ไหมครับ มี Equisetum หรือว่าหญ้าถอดปล้องนะครับ Psilotum ครับ หรือว่าหวายทานอย แล้วก็พวกเฟิร์นต่างๆครับ 3 ตัวนี้เป็นพวก monilophyte ที่เราจะต้องรู้จักเอาไว้นะโอเคครับ เราก็มาดูที่ choice ครับ choice เนี่ยพูดถึงกูดน้ำครับ กูดน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเป็น monilophyte ที่ใช้เป็นอาหารได้ ชนิดของพืชบางกลุ่มก็ต้องรู้จักด้วยนะครับ กูดน้ำเนี่ยครับบางทีเนี่ยเราก็เรียกว่าผักกูดครับ ผักกูดเนี่ยครับจัดว่าเป็นเฟิร์นแบบหนึ่งครับ แล้วก็เป็นเฟิร์นที่เราสามารถกินได้ด้วยครับ อันนี้นะครับคือผักกูดนะ ผักกูดเราสามารถกินเป็นอาหารได้นะครับ พวกนี้เป็นพวกเฟิร์นครับ บอกไปแล้วครับว่าเฟิร์นอยู่ในกลุ่มไหนครับ เฟิร์นอยู่ในกลุ่มพวก monilophyte ครับ อันนี้เห็นไหมเฟิร์นนะครับอยู่ในกลุ่ม monilophyte นะ เป็นพวกที่มีใบแบบ euphyll แล้วก็ไม่มีเมล็ดครับ กูดเองนะครับ กูดก็เป็นพวกกลุ่มเฟิร์นแบบหนึ่งเหมือนกันดังนั้น ข้อนี้ครับที่บอกว่ากูดน้ำเนี่ยเป็น monilophyte แบบหนึ่งก็ถือว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็ใช้เป็นอาหารได้จริงครับ ผักกูดนะครับสามารถกินเป็นอาหารได้นะโอเคนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่ามีการถามรายละเอียดประมาณหนึ่งเลยนะครับ ต้องรู้จักชนิดพืชให้มากพอสมควรด้วยนะว่าอะไรจะอยู่ในกลุ่มพวกเฟิร์นนะครับ กูดน้ำหรือว่าผักกูดเนี่ยครับจัดว่าเป็นเฟิร์นแบบหนึ่งครับที่เราสามารถกินเป็นอาหารได้ครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อแรกได้เลยนะครับ เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยครับ อันนี้เนี่ยหลักๆครับ นอกจากเรื่องของการที่เราต้องจำได้นะครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีสมาชิกอะไรบ้าง เราควรจะมีความแม่นยำนะครับในการแบ่งแยกประเภทของสิ่งมีชีวิตครับ ต้องจำให้ได้ครับว่าอะไรเนี่ยเป็นเกณฑ์หลักในการแบ่งแยกประเภท สิ่งมีชีวิตแบบต่างๆครับไอ้กลุ่มนี้เราจะมีลักษณะแบบไหนเราจะเรียกว่าอะไรนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นสำคัญครับของบทนี้นะ เจอคำว่า monilophyte เนี่ยต้องนึกออกได้เลยครับว่า monilophyte เนี่ยหมายถึงพวกพืชนะครับที่เป็น vascular plant ครับพืชที่มีท่อลำเลียง มีใบแบบ euphyll ครับแล้วก็ไม่มีเมล็ดครับเห็นไหมศัพท์คำนึงเนี่ยครับมันบ่งบอกเนี่ยถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตประเภทนั้นคร่าวๆได้เลยนะ ไปดูมาดีนะครับว่าความหมายนะครับของแต่ละประเภทเนี่ยมันหมายถึงว่ามันมีลักษณะแบบไหนบ้าง และมีสมาชิกอะไรอยู่ในกลุ่มบ้างนะ monilophyte เนี่ยครับก็จะมี Equisetum Psilotum แล้วก็เฟิร์นครับโอเคนะครับไปทวนแผนผังตัวนี้มาให้แม่นๆนะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญนะสำหรับบทนี้ครับโอเคครับทีนี้มาดู choice 2ครับ choice 2บอกว่าหญ้าถอดปล้องเป็น lycophyte ที่สร้าง strobilus หญ้าถอดปล้องคืออะไรครับ คือพวก Equisetum นะครับดูแผนผังนะ Equisetum เนี่ยครับคือหญ้าถอดปล้องครับ ซึ่งหญ้าถอดปล้องหรือว่า Equisetum เนี่ยมันเป็นพวก monilophyte ครับเห็นไหมตามที่ให้จำครับหญ้าถอดปล้องอยู่ในกลุ่ม monilophyte นะเหมือนกับเฟิร์นเลยครับพวกนี้มีใบแบบไหนครับมีใบแบบ euphyll นะครับก็เรียกว่าพวก euphyllophyte ครับเห็นไหมอันนี้นะครับ Equisetum เนี่ยเรียกว่าเป็นพวก euphyllophyte ครับเพราะว่ามีใบแบบ euphyll ครับแต่ใน choice เนี่ยบอกว่าอะไรครับบอกว่าหญ้าถอดปล้องหรือว่า Equisetum เนี่ยเป็นพวก lycophyte ก็ผิดเลยนะครับ lycophyte คือกลุ่มที่มีใบแบบไหนครับมีใบแบบ lycophyll นะแต่ว่าหญ้าถอดปล้องเนี่ยมันมีใบแบบ euphyll ครับจัดว่าเป็น euphyllophyte ไม่ใช่ lycophyte ครับโอเคนะครับใครเพิ่งเริ่มเรียนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอาจจะจำสับสนกันไปมานิดนึงนะแต่ว่าข้อนี้ครับถ้าเกิดว่าจำกันแม่นแล้วเนี่ยว่า lycophyte มันมีอะไรบ้างเนี่ยอาจจะสามารถตัด choice 2ได้ไม่ยากครับถ้าเกิดว่าแม่นแล้วนะครับว่า lycophyte เนี่ยมันมีแค่3กลุ่มครับที่เราต้องรู้จักก็คือไลโคโพเดียมซีแลกจิเนล่าแล้วก็ไอโซอีเทสครับจำชนิดตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตเอาไว้ด้วยนะถ้าเกิดว่าจำตรงนี้หลักๆได้แล้วนะครับข้อนี้เนี่ยเราก็สามารถตัดครับไอ้เรื่องที่ว่าหญ้าถอดปล้องเป็นไลโคไฟต์ออกไปได้ไม่ยากครับจริงไหมเพราะ3ตัวที่เราต้องรู้เนี่ยครับมันมีแค่นี้ครับถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ไลโคไฟต์นะ โอเคนะครับ choice 2ก็ถือว่าผิดครับ หญ้าถอดปล้องนะครับหน้าตาแบบนี้นะอันนี้ครับไม่ใช่ไลโคไฟต์ครับแต่ว่าเป็นยูฟิโลไฟต์ ซึ่งตัวนี้สามารถสร้าง strobilus ได้จริงนะครับประโยคนี้ยังถูกอยู่นะหญ้าถอดปล้องมีการสร้าง strobilus นะครับตรงส่วนนี้ครับคือ strobilus ของหญ้าถอดปล้องครับแต่ที่ผิดเนี่ยคือตัวหญ้าถอดปล้องมันไม่ได้มีลักษณะครับเป็นพืชประเภทไลโคไฟต์ครับมันเป็นยูฟิโลไฟต์นะมีใบแบบ euphyll ครับ ต่อมาครับข้อ 3 ปรงสร้าง male cone และ female cone บนต้นเดียวกันปรงครับจัดว่าเป็นพืชเมล็ดเปลือยนะครับต้นปรงนะจัดว่าเป็นพืชเมล็ดเปลือยครับเมล็ดเปลือยก็หมายความว่าเป็นกลุ่มพืชที่มีการสร้างเมล็ดแล้วนะครับกลุ่มที่มีการสร้างเมล็ดเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนครับ ดูแผนผังครับกลุ่มที่มีเมล็ดก็คือพวกสเปิร์มาโทไฟต์นะสเปิร์มาโทไฟต์เนี่ยเป็นพวกพืชมีเมล็ดแล้วครับแบ่งเป็น2กลุ่มย่อยครับคือเมล็ดเปลือยกับพืชดอกครับเมล็ดเปลือยเรียกว่าจิมโนสเปิร์มมีอยู่4ชนิดที่เราต้องรู้จักครับก็จะมีพวกปรงสนแปะก๊วยมะเมื่อยครับดูชื่อภาษาอังกฤษตรงนี้เอาไว้ด้วยนะโอเคนะครับต้นปรงเนี่ยครับลักษณะของมันเป็นยังไงครับ ปรงนะครับต้นของมันเนี่ยจะแยกเพศครับต้นแยกเพศหมายความว่ามันจะมีต้นครับที่สร้างแต่ female cone กับอีกต้นหนึ่งครับที่จะสร้างแต่ male cone ครับแยกออกจากกันนะโคนนะครับมันคือ strobilus นะครับของพวกพืชเมล็ดเปลือยครับ strobilus ของมันเนี่ยจะมีชื่อเฉพาะครับเรียกว่าโคนภายในโคนเนี่ยก็จะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์อยู่ครับโดยที่ต้นเนี่ยครับมันจะมีการแยกเพศกันหมายความว่ามีสิ่งที่เรียกว่าต้นเพศเมียกับต้นเพศผู้ครับต้นเพศเมียเนี่ยก็จะสร้างแต่ female cone ต้นเพศผู้ก็จะสร้างแต่ male cone ครับภายในเนี่ยครับก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์ของแต่ละเพศอยู่นะแยกเพศจากกันนะครับในแต่ละต้น โอเคนะครับดังนั้นจำไว้ครับต้นปรงเนี่ยลักษณะเด่นๆที่ต้องรู้เลยครับก็คือ ลักษณะของมันจะเป็นต้นแยกเพศครับ female cone เนี่ยก็อยู่ต้นหนึ่ง male cone ก็อยู่อีกต้นหนึ่งนะซึ่ง choice 3นะครับบอกว่าปรงเนี่ยสร้าง male cone กับ female cone บนต้นเดียวกันก็ผิดเลยนะครับต้นมันแยกเพศกันครับ male cone กับ female cone เนี่ยจะสร้างที่คนละต้นนะ โอเคนะครับปรงนะครับเป็นพวกต้นแยกเพศครับไม่ได้มีการสร้างโคนสองเพศเนี่ยในต้นเดียวกันครับ ต่อมาข้อ 4 ครับกันภัยมหิดลเป็นสเปิร์มาโทไฟต์ที่สร้างสปอร์แบบเดียวสเปิร์มาโทไฟต์คืออะไรครับสเปิร์มาโทไฟต์เนี่ยก็คือพวกที่เป็นพืชมีเมล็ดใช่ไหมก็จะแบ่งเป็นเมล็ดเปลือยกับพืชดอกครับซึ่งสำหรับตัวกันภัยมหิดลเนี่ยครับจัดว่าเป็นกลุ่มพืชดอกครับดูดอกของมันนะอันนี้ครับคือดอกของกันภัยมหิดลครับอันนี้จัดว่าเป็นพืชดอกชัดเจนครับพืชดอกก็แสดงว่าเป็นพวกพืชมีเมล็ดครับจัดอยู่ในกลุ่มสเปิร์มาโทไฟต์จริงครับ ส่วนนี้ของประโยคยังถูกต้องอยู่นะครับแต่บอกว่าสร้างสปอร์แบบเดียวอันนี้ผิดครับพืชดอกสร้างสปอร์ได้2แบบครับ ดูจากอะไรครับดูจากการที่ว่าสปอร์เนี่ยครับมันมีไมโครสปอร์กับเมกะสปอร์ครับ ใครเรียนเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกมาแล้วนะครับจะรู้นะครับว่าพืชดอกเนี่ยจะมีการสร้างไมโครสปอร์ครับที่เกสรเพศผู้แล้วก็มีการสร้างนะครับเมกะสปอร์เนี่ยที่เกสรเพศเมียครับเห็นไหมไมโครสปอร์เนี่ยครับสร้างเนี่ยที่ส่วนของเกสรเพศผู้แล้วก็เมกะสปอร์ครับเมกะสปอร์เนี่ยสร้างที่เกสรเพศเมียครับไมโครสปอร์กับเมกะสปอร์เนี่ยเป็นการสื่อนะครับว่าสปอร์เนี่ยมี2แบบครับคือสปอร์ที่เป็นไมโครสปอร์กับสปอร์ที่เป็นเมกะสปอร์ครับโอเคไหมอันนี้เรียกว่ามีสปอร์2แบบแล้วนะครับไม่ใช่แบบเดียวนะทั่วไปแล้วเนี่ยครับพืชดอกเนี่ยจะสร้างสปอร์แบบไมโครสปอร์กับเมกะสปอร์ทั้งนั้นครับไม่ใช่พวกกลุ่มที่มีสปอร์แบบเดียว โอเคครับข้อ4ก็ถือว่าผิดนะครับจริงอยู่เป็นสเปิร์มาโทไฟต์ครับเป็นพืชมันมีเมล็ดแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันสร้างสปอร์ได้2แบบนะครับมีการแยกไมโครสปอร์กับเมกะสปอร์ครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ประมาณนึงนะครับสำหรับเรื่องของ vascular plant ครับกลับไปทวนแผนผังเนี่ยครับในส่วนนี้ดีๆนะแผนผังตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับการเตรียมสอบนะครับเนื้อหาเนี่ยเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพของม.ปลายครับไปทวนกันใหม่ดีนะ